Everland กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 48
ตลอดเวลาที่ผ่านมา Everland มุ่งมั่นสร้างสรรค์โครงการคุณภาพที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เราเชื่อว่าบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือการลงทุนในความสุขระยะยาวของชีวิต เรามุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกโครงการของ Everland คือความสุขที่ยั่งยืนของคุณ
บูธ Everland ได้รับความนิยมจากผู้เข้าชมอย่างล้นหลาม ด้วยโปรโมชั่นสุดพีคแห่งปี รับส่วนลดกว่า 3 ล้านบาท กับจักรวาลแห่งความพีคที่รวมที่สุดของการอยู่อาศัยไว้ครบในที่เดียว